เย้ กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของเรานะครับผมกับ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจออุ้ยตกเก้าอี้ ตีแรงไปหน่อยครับ โอเค อย่างที่บอกกันไว้นะครับ วันนี้เรามีถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่จะเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกของคณะกรรมการทั้ง สี่ ท่านนะครับผมที่อยากจะฝากมาบอกถึงน้องๆ ที่ตกรอบไปก่อน สอง คนแรกนะครับผมนั่นก็คือน้องอาร์มกับน้องลูกปลานั่นเองเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับผมพร้อมหรือยังนี่คือน้องๆเขาก็ยังไม่รู้ตัวนะฮะว่ากรรมการฝากเทปถึงใช่ไหมไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เพราะช่องป๊อปของเราคือแบบว่าไปสัมภาษณ์หลังเวทีแบบพิเศษมาเลย
นี่
โอเค exclusive มาก
มากๆอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันไปเลยค่ะ
ครับผม
น้องลูกปลาพี่พูดเลยว่าพี่เสียดายขนาดพี่พี่เป็นคนที่สัมผัสกับเขาน้อยมากเวลารอบคัดเลือก แต่ว่าพี่สองคนเนี่ยทาทากับพี่ชมพูนี่เขาอยู่มาไงขนาดเราเห็นแค่ week สอง week เรายังรู้สึกว่าเออเขาเลือกถูกแล้วอะแต่ว่าบางทีการเลือกถูกของของเรามันช่วยไม่ได้จริงๆอะว่าพี่เสียดายพี่ไม่รู้จะพูดอะไรพี่พี่พูดเลยว่าเสียดาย
ว่าพี่ยังคิดอยู่ว่าไม่ไม่น่าออกแน่นอนนะคือก็แบบก็อยากใจก็อยากให้เขาอยู่มากๆ
ใช่ เพราะว่าเขาเขาทำดีดีขึ้น ดีขึ้นมาก ๆ เลย แล้วก็คือเพลงที่เขาได้รับเนี่ยโจทย์ก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องแบบว่าแสดงความเซ็กซี่หรืออะไรออกมา แต่ว่าดูแล้วแบบว่าจริตจะกล้านแบบดีน่ารักกับแบบ
เขามาเต็มเขาครบอะเขาครบอะ
พอดี พอดี
สัปดาห์ที่แล้วที่ออกมาสองคนแล้วก็บอกว่าคะแนนต่ำสุดเราก็ยังเสียวอยู่แล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้ก็จะเป็นอย่างนั้นอีกแต่เพียงแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าไม่น่านะ เพราะว่าโชว์เขาเนี่ยโอ้โหเยี่ยมยอดมาก perfect แล้วก็คือทุกอย่างฉลาดใช้การเล่นการร้องที่ฉลาด จากที่เคยร้องเป็นโอเปร่าก็มาร้องเป็นพ็อป
ใช่
แล้วก็ถ่ายทอดได้ดีทั้งการร้องทั้งลีลาท่าทางแล้วก็ความต่อเนื่องพอโหวตออกมาเป็นอย่างนี้ปั๊บแบบโอ้โหแบบคือบางทีเซ็งนะ ปีหน้า
สลาย
ปีหน้าเดี๋ยว
เซ็งเซ็ง
ปีหน้าเดี๋ยวฝั่งเสียงเราจะเลือกเอาแต่หน้าตาดี
แต่ว่าแต่ว่าน้องน้องอาร์มครับเพราะว่ายังยังต้องไปพัฒนาเรื่องของการ
ใช่
การ perform แล้วมันไม่ไม่งั้นมันดูเหมือนเราเขาเหนื่อยอ่ะ
ๆเออ แต่แต่ลองแต่ลองลองนึกดูนะก็อาจจะเป็นเรื่องของการ balance กันเองก็ได้นะเพราะว่าน้องอาร์มจริงๆเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าฝั่งเสีย
ใช่
จะมีน้องอาร์มอยู่ในอยู่ในอยู่ในสองคนที่
ที่ที่คะแนนน้อยที่สุด
คะแนนน้อยที่สุด เพราะว่า เอ๊ะ เราก็นึกว่า เออบางทีเขาชอบผู้ชายหน้าตาดี
อาจจะเป็นโด่ง
ไม่ใช่
หรืออะไรอย่างงี้
เออไม่ใช่นะเออนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่อาจจะเป็นผู้ชม balance ให้เราดูครับ
ก็ฝากกับคนดูแล้วกันนะคะ ว่าชอบใครก็อย่าลืมโหวตนะคะ เพราะว่าก็สำคัญจริง ๆ เพราะว่าพวกเราก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ เลือกคนที่ดีที่สุดมาให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมชมนะคะ KPN Award นะคะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะสามทุ่มครึ่งค่ะ
ย้ำอย่าลืมนะครับ ต้องโหวตครับต้องโหวต
ต้องโหวต
ครับ
โอ้โหถือว่าจัดเต็มครับ
อ่านะคะก
จากค็ณะกรรมการทั้งสี่
ขอบคุณนะครับ
นี่แหละ
ท่าน
ดูแล้วนะเราสัมผัสได้จากสายตาทั้งของแบบทุกๆคนนะดูเสียดายแบบลูกปลามากลูกปลาวานของทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ดูอึ้งและตกใจกับอาร์มคนระฆังของเรา
ครับ อือฮึ ใช่ ใช่ เคสนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันครับผม
จริงนะโหออกมาแล้วอะเอาเป็นว่าเราออกมาแต่เราก็อยากรู้ว่าในใจถ้าเกิดว่าในแต่ละฝั่งของตัวเองนะนี่ทีมตัวตัวแทนของสีแดง
อืม
ค่ะ
คิดว่าถ้าฝั่งสีแดงคนไหนที่น่าจะแบบว่าไปเป็นผู้ชนะ
ค่ะสำหรับหนูเป็นตัวแทนของสีแดงนะคะสำหรับหนูเออหนูคิดว่า พี่บีกับพี่หวานนะคะ
เอาคนเดียวคนเดียวคนเดียว
พี่หวานเนี่ยหนูรักพี่หวานมาก
อ่า
อ๋
น้ำหวา
<laughs>
อ
น
ใช่พี่หวาน
อืมเพราะอะไรคะ
พี่หวานเขานิสัยดีแล้วเขาเขาร้องได้ทุกแนวอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วเขา ค่ะเขาสวยด้วยโอ๊ย เขาสวยด้วย
<laughs> ครับอย่างนี้นี่อ่ะ
อืมนะน้ำหวาน
ฝั่งสีน้ำเงินบ้างครับอาร์มคิดว่าทีมของเราใครจะเป็นผู้ชนะ
ผมว่าขวัญ
ขวัญใช่ไหมครับ
แฝดผมครับ อ๋อครับ
อะไรอะไรอะไรเหมือนกันครับ
เหมือนแบบฉันออกมาแล้วแฝดฉันต้อง
ใช่ครับเราต้องให้
ต้องอยู่ ส่งตัวแทนไป
แฝดเราแฝดคนละฝาอยู่นะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
อ่า
หนึ่งคือผมว่าเขาพร้อมอ่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของอ่าวิธีอ่าวิธีการร้องซึ่งเสียงร้องเขามันจะแบบ
อ่าฮะ
ไม่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
อือฮึ
อืม
แล้วก็เรื่องของเต้นก็เต้นได้
ครับผม
perform ก็โอเคอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าสู้สีแดงได้อยู่แล้ว
อ่า
สีแดงลงได้
แล้วพูดทำไมเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่ขนาดออกมาแล้วยังแบบเออ
ไม่
มี
เอ็น
เอาเราก็ต้อง
ความ
ทางสีแดง
คงคอนเซ
ปากกล้า
นิดนึง
ปต์รายการนิดนึง
อยู่อ่า
เขาไปจนสุดไปจนสุด
ครับไปจนสุดครับ
เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วนะคะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยติดตามผลงานของพวกเขาสองคนดีๆก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นลูกปลาวาฬเองก็ดีหรือว่าจะเป็นทางด้านของอาร์ม
ครับผม ใช่แล้ว
อาจจะเป็นละครหรือจะเป็นแบบว่าร้องเพลงหรือยังไงก็แล้วแต่แต่พวกเขาก็ทำเต็มที่แล้ววันนี้มาอยู่ในนามสกุลของ
อืม
KPN เชื่อว่าวันหนึ่งต้องประสบความสำเร็จแน่นอนวันนี้รายการของเราขอบคุณมากๆสำหรับปลาวาฬนะคะลูกปลาวาฬลูกปลาวาฬลูกปลาวาฬแล้วก็น้องอาร์มพระคังขอบคุณมากค่ะ
ครับ อาร์มครับขอบคุณมากมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
งานสุดท้ายนี้ก็ยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมช่วยกันโหวตละกันนะ ยังเหลืออีกทีมละสี่คนนะครับ ทีมสีแดงสี่คนสีน้ำเงินสี่คนที่จะผ่านเข้ารอบไปได้ถึงรอบชิงกันหรือเปล่ายังไงเชียร์ใครชอบคนไหนก็แค่พิมพ์ KPN นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า ห้า ห้า นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยแล้วก็เรื่องบัตรนะครับผมสำหรับอาทิตย์ที่ สาม นี้ก็เดี๋ยวเราจะมารอติดตามว่าจะเป็น week ของแบบว่าโจทย์ตีมอะไรเรายังจะยังไม่บอกนะครับผมถ้าคนไหนอยากที่จะไปดูกันแบบสดๆ ติดขอบเวที ก็แค่พิมพ์ตัว T นะครับผมแล้วก็ส่งไปที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า ห้า ห้า เช่นกันครับผมแล้วก็อาจจะได้ร่วมลุ้นเป็น หนึ่งร้อย วี ไอ พี ที่นั่งพิเศษด้วยที่ว่าโหวตหนึ่งคะแนนได้ถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยคะแนนเลยทีเดียว ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะอ่ะ วันนี้เราได้เจอสองคนนะคะสำหรับลูกปลาวาฬแล้วก็อาร์มไปแล้ววันพรุ่งนี้เราได้เจอแปดคนที่ยังอยู่ใน
ครับ พรุ่งนี้ แปดคนที่ยังอยู่
เวที KPN ของเรานะคะพรุ่งนี้มาแน่นอนติดตามเหมือนเดิมนะคะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มค่ะกับรายการ
โอเค
เค พี เอ็น Live สดแสบซีดติดขอบจอค่ะวันันี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เค พี เอ็น Live สดแสบซีดติดขอบจอคร บ สวัสดีครับ
Shine so bright.
Oh, baby, gotta go all night.